น่าแนะนำก็ที่นี่ก็ หลักๆเลยก็จะเป็นอ่า Hawaiian ครับจะเป็น Hawaiian แล้วก็เป็นแฮมชีส เป็นเอ่อ อะไรล่ะ ไส้กรอก แล้วก็เป็นปูอัดพวกนี้มันใช้ของพรีเมียมหมดอ่ะ ครับ เนี่ยหน้าผักขมก็ขายดีครับ หน้าผักขมอบชีสอ่ะ
อ๋อ
อืม
double cheese อะไรอย่างเงี้ยครับมีไหมฮะ
ครับมี ไอ้พวก
อ๋อนี่มีมี เมนู
ครับมีเมนูอยู่ครับ
ครับ ครับ
เออตอนนั้นผมไปอยู่ไปช่วยน้องเขยนานแล้ว สมัยอายุสามเจ็ดอ่ะ
โอ้
อืมสมัยสามเจ็ด
สามเจ็ด
สามสี่สิบปีอ่ะ
โอ้
ใช่
ทำอยู่ที่ไหนนะครับตอนนั้น
เอ่อมาเลเซีย
โอ้โหอันนี้ก็คือพิซซ่าเลย
อืม ใช่พิซซ่ามันมันทำหลายอย่างอ่ะ น้องเขยเขาผมเขาเป็นคนมาเลเขาเขาขายพวกสเต็กขายอะไรพวกเนี้ย
โอ้โหเอาเรื่อง
อืม
เอาแล้วทำไมถึงกลับมาทำอยู่ที่เนี่ยครับ
ก็ตอนตอนนั้นก็พอดีมีปัญหาบ้านเมืองด้วยอะไรด้วยไง
อ๋อ
เออ ลุงชอบทำเยอะ นิสัยไม่ค่อยดี <laughs> ชอบให้ลูกค้ากินเยอะ
กำไรลูกค้า
นะ
กำไรลูกค้า
เออเนี่ยเป็น ใจดีใจดี ขายถูก เออก็ใช้อ่ามะเขือเทศ ทีนึงก็ทำทีก็สิบกิโลประมาณ ตัว ตัวเนื้อมะเขือเทศ
ทำเองเลย
ทำเองครับ เป็นสูตรเฉพาะ <laughs> มีพนักงานเป็นจุดๆอ่ะ มันจะมีพนักงานเป็นจุดๆที่ว่าเออ อย่าง อันนี้เราเป็นคนเดียวทุกอย่างเลยไง <laughs> แต่งหน้าทำผมทำเล็บอะไร <laughs> เรื่อยไปเลย ปกติแล้วคนทำแป้งเนี่ยเขาจะไม่มาไม่ต้อง ถ้าเป็นร้านแบบใหญ่ๆนะ คนคนเยอะๆ
ทำแป้งก็ทำแป้งทำหน้าก็ทำหน้าแยกเลย
ก็จะมี ใช่ใช่ต้องแยกเลยใส่ไข่เนาะ เพราะผมก็จะใส่ตามที่ผมทำ
พิซซ่าไม่ตายตัวหรอกครับ
ครับ อ่าไอ้ไอ้ แฮมอ่ะ อย่างเผ็ดก็มีนะน้องชอบอย่างเผ็ดก็มีนะเพราะว่า
ได้ครับ
มันจะมีแบบ ชอบเผ็ดรส อะไรนี้เราก็จะมี อันนี้เป็นโหระพาบ้านใบจะเล็กหน่อย แต่กลิ่นไม่ต้องพูดถึงหอม หอมมากเลย มีประโยชน์ต่อร่างกาย ก็ก็แบบไอ้นี่นะ ตรงนี้ก็อาจจะตัดก็ได้ เพราะว่า เพราะว่าคุณสมบัติเตาของของเรากับ กับที่กับที่สมัยก่อนเนี่ยมันคนละ คนละ แป้งมันแค่สะดุ้ง ทำเสร็จแล้วห้ามมือไปโดน
อันนี้คือหน้าอะไรครับ
อันนี้เป็นซีฟู้ด กุ้งหมึกหอย
ทานนี้เท่าไหร่ครับลุง
ถาดนี้เลยฮะ ปกติถาดนี้มันพิเศษสามร้อยห้าสิบ อ่า เออผมโต๊ะแล้ว <laughs> เสร็จแล้วผมเอาให้นะครับ
อยู่ไอ้เฮาหน้าเฮาเรียนนะ
อ่าเนาะ
นี่ไง
ตั้งใจมาเต็มที่
ลองดู มันนี่ซีฟู้ด ซีฟู้ดจุกๆเลย
สวัสดีครับ <laughs> อ่าลุงบูลครับพิซซ่าเตาถ่าน อำเภอ ท่าตะเกียบ ครับ อำเภอท่าตะเกียบ อันนี้ขึ้นอยู่กับคลองตะเกาครับนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านหมู่บ้านอ่างหิน อ่าหมู่บ้านอ่างหินธรรมรัตน์ในธรรมรัตน์ในครับ ร้านลุงจะอยู่ ติดถนนครับมาง่าย อ่าอยู่ระหว่างบ่อทอง บ่อทองแล้วก็คลองโคอะไรเนี่ยฮะ อ่า ก็เป็นร้านบ้านๆครับ <laughs> ร้านบ้านๆชื่อร้านลุงบูลพิซซ่าเตาถ่านก็เปิดมาจะห้าปีแล้วครับ
ชื่อร้าน
ตรงนี้
หาตาม Facebook ได้เลยใช่ไหมฮะ
เออ อยู่ในอยู่ใน Facebook ได้อะไรได้เพราะลุงก็ไม่ไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่ครับเพราะทำอยู่คนเดียว
ก็สามารถที่จะ
เออ
หาใน Google Map
เออใน Google ได้ใช่
มาได้เลยเพราะว่าผมก็ตาม Google Map มาแล้วก็ทางแม่น ไม่หลงแน่นอน
ครับ
มีหน้า present อะไรบ้างนะครับลุง
เอ่อพิซซ่าก็หลักๆเลยที่เนี่ยก็จะขายดีก็มี Hawaiian มีแฮมชีส อ่าไส้กรอกปูอัดเนี่ยแล้วก็มีอย่าง ผัดกะเพราหมูก็มี อยากกินอะไรก็ทำได้หมดนะครับ
อันนี้ที่พูดมานี่คือหน้าพิซซ่าทั้งนั้นเลย
หน้าพิซซ่าทั้งนั้นอ่า
อืมแล้วก็มีสปาเกตตี้มักกะโรนี
สปาเกตตี้มักกะโรนีอบชีสผักขมอบชีสอะไรพวกนี้ก็มีมี
เบอร์ลุงอะไรล่ะครับที่ที่โทรมาสั่งได้
เอ่อเบอร์โทรศัพท์ลุงก็ ศูนย์หกสามเนาะ สี่เจ็ดแปดเก้า หกเก้าห้า
อ่า มา
ศูนย์หกสามสี่เจ็ดแปดเก้าหกเก้าห้า เบอร์โทรศัพท์
ครับขอบคุณครับลุง
ครับขอบคุณมากครับ
I ain't afraid of the dark. 'Cause once you let the light in, you won't see the beautiful stars shining down from afar. No, I ain't afraid of the dark. I don't mind the rain bringing life back. We can breathe again when dealing.